สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอทคอม
สวัสดีครับ ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับรถที่เป็นพ่อบ้านสายซิ่งนะฮะ สัญชาติสวีเดนเพิ่งจะซื้อเข้ามาเลยนะครับ นี่คือ Volvo V หกสิบ T แปด R Recharge All Wheel Drive ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง สีดำ เลขไมล์ใช้งานไปแล้ว เจ็ดหมื่น กิโลเศษๆนะครับ ตอนที่ออกห้างป้ายแดงเนี่ยมีค่าตัวสูงถึง สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท วันนี้มาจอดที่วิสารออโต้คาร์ผ่านไป สาม ปีกว่าๆราคาเหลือแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ประหยัดไปเป็นล้านเลยนะฮะ รถคันนี้บอกได้เลยว่าด้วยพละกำลังและ ด้วยพละกำลังของเครื่องยนต์บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่เป็นปลั๊กอินไฮบริดนะฮะ ให้พละกำลังมหาศาลจริงๆ เขาถึงเรียกกันว่าพ่อบ้านสายซิ่งนะครับ ท่านใดสนใจรถรุ่นนี้อยู่นะฮะ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ผมจะรีวิวทุกซอกทุกมุมเลย เดี๋ยวตามไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ มาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะฮะท่านผู้ชมของเจ้า V หกสิบ T แปด คันนี้นะฮะ ไฟหน้าเขาเนี่ยเป็น แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะฮะ Full แอล อี ดี Active High Beam System นะฮะ แล้วไฟเลี้ยวเขาเนี่ยเวลาเปิดแล้วเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์เหมือนกับค้อนนะฮะ เทพเจ้าธอร์นะฮะท่านผู้ชมสวยมากๆนะฮะ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีมาให้นะฮะ ในกระจังหน้าเนี่ยนะฮะ ก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะฮะ ตรงโลโก้ รถคันนี้เพิ่งซื้อเข้ามานะท่านผู้ชมผมยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเนี่ยริ้วรอยเนี่ยเยอะเลยนะ รอยสะเก็ดหินเนี่ยนะฮะ ต้องบอกว่ารถสีดำเนี่ยนะฮะ เวลาใช้งานแล้วไม่ว่าจะเป็นการชนแมลงหรือว่าสะเก็ดหินกระเทาะเนี่ยนะฮะ จะเห็นได้ง่าย หรือว่ารอยขนแมวก็จะเห็นได้ง่ายนะฮะ แต่ข้อดีของรถคันนี้คือเจ้าของเดิมเขาต่อประกันภัยชั้นหนึ่งทุกปีนะ วันนี้เขาขายให้ผมเนี่ยเขาก็ให้ประกันภัยชั้นหนึ่งมาด้วยนะฮะ ซึ่งตรงนี้สามารถที่จะเอาไปเคลมได้นะครับ แต่นี่คือมันสภาพเดิมๆที่แบบว่าซื้อเข้ามาปุ๊บ ผมก็รีวิวให้เห็นเลยนะฮะ จะได้ลูกค้าที่ดูคลิปผมเนี่ยเขาจะได้เห็นว่ารถเนี่ยที่มันเพิ่งเข้ามาเนี่ยสภาพเป็นแบบไหนเท่านั้นเองนะฮะ เจตนาในการรีวิวมีเท่านี้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องปึ๊บดูโครงสร้างนะท่านผู้ชม ปึ๊บเปิดขึ้นมาเป็นโช้คโอ้โห ยังมีฝุ่นอยู่เลยนะพี่ขอผ้าหน่อยนะ อ่ะ โอเคท่านผู้ชมมาดูความเดิมก่อน นี่เราผ้าเช็ดให้ดูนะ ดูความเดิม นะนี่เช็ดให้เห็นเห็นเลย นะว่าเพิ่งเข้าจริงๆนะ เป็นโลหะพับนะไม่มี sealer นะตรงนี้สันลอนข้างในเห็นไหมครับเนี่ยมีตาปั๊มเนี่ยเห็นไหมเป็นตัวเลข serial number แล้วสีภายในเนี่ยไม่เงานะ สีภายในไม่เงาจะเป็นด้านๆนะครับท่านผู้ชม ฉนวนกั้นความร้อนหมุดทุกตัวยังอยู่นะฮะสติกเกอร์อยู่นี่ นะไล่เรียงมาเนี่ยสันลอน นะครับมีคราบฝุ่นอยู่สติกเกอร์อยู่นี่ นี่ เห็นไหม เดิมๆนะครับท่านผู้ชมทีนี้มาดูน็อตยึดฝากระโปรง เอาผ้าเช็ดให้เห็น นี่เห็นไหมน็อตไม่ขยับ ไม่โดนประแจมาก่อนไม่แกะแล้วเนี่ยมีตาปั๊มเห็นไหมครับ Volvo serial number ต่างๆนะฮะอ่า มาดูน็อตบานพับนะน็อตแก้มเนี่ยน็อตแก้มก็คือตรงนี้ เนี่ยเห็นสองตัว ตัวที่หนึ่ง นะตัวที่สองน็อตไม่ขยับนะฮะแล้วเนี่ยมีตาปั๊ม Volvo นะฮะ Made in Sweden เห็นไหม Made in Sweden นะครับอ่า ของแท้เลยนะท่านผู้ชมมาไล่เรียงมาจนถึงคานด้านหน้า ดูความเดิมกัน นะฮะ เห็นไหมเดิมๆหม้อนงหม้อน้ำ Volvo สติกเกอร์นะเห็นไหม อยู่ครบเห็นไหมครับเนี่ยผมสตาร์ทรถอยู่ด้วย นะฮะจนมาถึงแก้มด้านซ้ายมา เห็นน็อตก่อนละนะน็อตแก้มสองตัวนะตัวที่หนึ่งตัวที่สองไม่ขยับเนี่ยตาปั๊มที่แก้ม Volvo Made in Sweden แล้วก็มาน็อตยึดฝากระโปรง เห็นไหมกล้องเห็นปะ โฟกัสให้เห็นนะ เนี่ย Volvo ปั๊ม Volvo หมดเลย เห็นไหมครับ นี่มอก ขออภัยนะท่านผู้ชมมันเพิ่งเข้ามา ผมก็พยายามจะเช็ดให้ให้ทุกท่านได้เห็นนะฮะว่ารถผมเดิมๆนี่เครื่องยนต์ผมสตาร์ทอยู่ด้วยไปดู นะครับเห็นไหม อ่าตัวนี้นะฮะเป็น Volvo V หกสิบ นะท่านผู้ชม เครื่องยนต์สันดาปบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยให้พละกำลังสูงถึง สี่ร้อยเจ็ด แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดหกร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะฮะจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ พละกำลังเนี่ยไม่ต้องบอกเลย พ่อบ้านสายซิ่งดีๆเลยนะฮะปูดปาร์ตแน่นอนนะครับ แต่ใจความหลักๆตรงนี้โครงสร้างสวย เดิม ไม่มีชนแน่นอนนะฮะผมรับประกัน มาต่อกันที่ล้อแม็กนะฮะท่านผู้ชม เป็นล้อแม็กสีดำปัดขอบเงินนะฮะ ตัวนี้มาพร้อมกับยางมิชลินนะฮะ ซีรีส์ของยางก็ สองสามห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบเก้า นะฮะ เป็นขอบ สิบเก้า ขอบใหญ่เต็มซุ้มเลยนะฮะ ปีของยางสัปดาห์ที่หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสอง ดอกยางยังลึกๆอยู่ ขนยางยังมีอยู่ ใช้ได้อีกยาวๆนะครับ กระจกมองข้างนะฮะ มีไฟเลี้ยวในตัวนะฮะ มือเปิดมาพร้อมระบบ smart key นะครับ นี่เห็นไหมคิ้วกระจกทั้งสี่บาน นะฮะ ยาวไปจนถึงท้ายรถเลยเนี่ย ตัดด้วยโครเมียมสวยงามนะฮะ มันมีความแบบแบนๆนะฮะ ไม่สูงนะ เห็นไหมไม่สูง เห็นป่ะ แต่มันสปอร์ต นะฮะ มันเป็นรถพ่อบ้านครับท่านผู้ชม สายซิ่ง แต่ถ้าใครไม่ใช่พ่อบ้าน อยากจะใช้ก็ได้นะฮะ มาถึงตรงนี้เดี๋ยวผมพาดูโครงสร้างตั้งแต่ประตูบานแรกกันมา อืม ดูตะเข็บ นะฮะ แบบนี้เดิมๆนะ เดิมๆครับท่านผู้ชมเม็ดอาร์คเห็นชัด สีเดิมนะฮะ ความสม่ำเสมอของสีครบ นะครับ ซอก ซอกเนี่ยไม่ดูไม่ได้เลยนะ ต้องดูนะฮะ หมุดบานพับต่างๆนะฮะ มันต้องอยู่ในสภาพที่ไม่ผ่านการแกะมาก่อนนะครับ แป้นคันเร่ง แป้นเบรก พรมพื้น ซับในนะฮะ ก็ต้องเรียบร้อย ไม่ลุยน้ำ ไม่จมน้ำมานะครับ โอเคนะ ดูกระดูกงูแกะไม่ได้นะ ท่านผู้ชมแกะไม่ได้ ขออภัยนะ แกะไม่ได้ ใจเนี่ยอยากจะแกะใจจะขาดเลยนะ แต่มันดึงไม่ได้นะฮะ มันเนี่ย เห็นป่ะ มันอยู่พร้อมกับพรมหลังคาท่านผู้ชม เนี่ยถ้าดึงออกมามันจะเกิดความชำรุด มันดึงไม่ได้นะ มาดูความเดิมแล้วกัน ไว้ใจผมปะล่ะ ไว้ใจผมปะล่ะ ถ้าไม่ไว้ใจก็บันทึกคลิปไงนะฮะ พูดอะไรไป นะ โม้ก็ฟ้องไปเลย ถูกปะอ่า โอเคมาครับ เนี่ยดูความเดิมดูซับใน ไล่เรียงมานะฮะ เห็นไหมกรประตูแผ่นเพจนะฮะ อัตราการเติมลมยางหมุด เห็นไหมครับ เดิมๆแบบนี้ โอเคนะฮะ บานต่อมา ดูความเดิมตะเข็บอ่าเนี่ยตะเข็บอย่างนี้ชัดเจน นะฮะ อ่า บานพับ บานพับในนี้มันจะมีแผ่นเพจอยู่ท่านผู้ชมเห็นปะ ตรงเสา บี เนี่ยมันจะมีแผ่นเพจอยู่ตรงนี้เห็นไหม Volvo Car นะ Corporation เห็นไหมครับ อ่า ต่างๆเนี่ยแผ่นเพจตรงนี้ต้องไม่แกะนะ ไม่แกะแปะใหม่นะ อ่า แล้วเนี่ยดูซับในเห็นไหมครับ เดิมๆไล่เรียงลงไปนะฮะ ชัดเจน นะครับ นี่ฝาถังน้ำมัน นะฮะ มาต่อกันที่ท้ายรถ ท้ายรถ ก็สวยนะ นะชายล่างเป็นปลายท่อคู่นะท่านผู้ชมมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้ายไฟทับทิม กล้องมองหลังมีมีสัญลักษณ์ V หกสิบ นะฮะนี่ครับ T แปด All Wheel Drive R Recharge นะฮะ Recharge อ่า โอเคสัญลักษณ์ Volvo นะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้า อ่า ดูความเดิม เนี่ยตะเข็บแบบนี้เดิมๆนะดูน็อตยึดฝาประตูท้ายเห็นไหมครับต้องไม่ขยับ ไม่แกะไม่ถอดร่องน้ำรางน้ำนะชัดเจนทั้งสองข้างต้องเหมือนกัน นะครับเดิมๆนะฮะต่อมาที่เก็บสัมภาระ ตัวนี้มีฉากกั้นด้วยนะ บังสายตาได้เห็นไหมแต่ถ้าไม่ใช้จะถอดออกก็ได้ นะครับและนี่ที่เก็บสัมภาระนะฮะมีพวกอุปกรณ์เห็นไหมครับ อุปกรณ์การเติมลมยางลากจูงต่างๆไม่เคยใช้นะฮะท่านผู้ชม เดิมๆอ่ะเวลาปิดฝาท้ายก็ปึ้ง โอเค มาดูโครงสร้างแถบซ้ายต่อ มาครับ เดิมๆอืมโอเค นะดูซับใน โครงสร้างเนี่ยดูสีดูกรให้ดี จริงๆผมดูด้วยสายตาก็รู้นะท่านผู้ชม ดูรถมาขนาดนี้แล้วนะฮะอยู่กับรถมาเป็นสิบสิบปีนะฮะ ดูแป๊บเดียวก็รู้นะฮะแต่นี่คือการรีวิวก็อยากให้ทุกท่านมีความรู้ไปด้วยเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชม เดิมๆ ซอกผ่าน ตะเข็บ ซับใน นะครับหมุดกรนะเรียบร้อยดูหลังคา นะหลังคา panoramic sunroof บานเบลเลอร์เลยนะฮะมี rack ที่ใส่ rack หลังคาด้วย นะครับสวยงามมาฟันธงได้เลยครับ นี่คือ Volvo V หกสิบ นะฮะท่านผู้ชม T แปด ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบสอง สีดำ body รอบคันแล้วเนี่ยรถแบบนี้นะฮะสำหรับผมเรียกว่ารถเกรด A บวกบวกเพราะว่าน็อตไม่ขยับทั้งคัน นะฮะโครงสร้างผมรับประกันได้เลยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำเลขไมล์แท้รถคันนี้ผมสามารถให้ลูกค้านำไปตรวจสอบที่ศูนย์บริการของ Volvo สาขาไหนก็ได้รถคันนี้ผมสามารถยินยอมให้ลูกค้าพาใครก็ได้ที่ดูรถยนต์มือสองเป็นมาดูที่เต็นท์ให้ทดลองขับก่อนตัดสินใจก็ได้นะไม่ต้องจอง ให้ลองขับเลยนะฮะคนของผมไปด้วยนะครับอ่าหรือ ไม่สะดวกมาจะโทรขอข้อมูลผมไปตรวจสอบก่อน ขอดูเอกสารทุกอย่างเกี่ยวกับรถคันนี้ก่อนยินดีไม่มีปัญหานะครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์รับประกันครับ อ่ะมาดูช่วงล่างกันบ้างนะครับท่านผู้ชมเดินเข้ามานะฮะ ท่อไอเสียปลายท่อคู่ใช้งานได้จริงนะฮะไม่ใช่ปลายท่อหลอกนะครับ อ่ามาถึงช่วงล้อหลังนะฮะโช้คต่างๆไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มนะครับสะอาดสะอ้านมากๆเนี่ยเหล็กยังมีตาปั๊มเห็นไหมครับ Volvo อยู่เลย marking ต่างๆยังอยู่สนิมไม่มีด้วยนะ อ่าตัวนี้มันเป็น all wheel drive นะฮะขับหน้าขับหลังนะครับ นี่เฟืองต่างๆเห็นไหมครับท่านผู้ชมไม่มีเยิ้มนะฮะไม่มีรั่ว ซีลแห้งๆเลยนะครับ นี่ฮะ เนี่ยมีสัญลักษณ์เห็นไหมครับ Volvo อ่ามี serial number ต่างๆ made in อันนี้อิตาลีเลยนะเนี่ย made in Italy เลยนะเนี่ย ไอตัวเนี้ยเห็นไหม อ่าเข้ามาใต้ท้องนี่มีสัญลักษณ์ Volvo เห็นไหมครับต่างๆนะครับสะอาดสะอ้านไม่มีสนิมนะฮะท่อไอเสียเดินมา แล้วใต้ท้องเนี่ยนะฮะเขาจะมีพวกแผ่นพลาสติกเนี่ยพวกเนี้ยนะฮะเก็บความละเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่ะหมุดทุกตัวน็อตทุกตัวยังอยู่เลยนะฮะนี่คือพื้นพื้นรถใต้ท้องนะครับ ใหม่ไม่มีสนิมนะฮะท่านผู้ชมอ่ามาถึงช่วงล้อหน้านะฮะ ก็แห้งๆเลยท่านผู้ชมไม่มีเยิ้มนะครับอ่าไม่มีรั่วไม่มีซึม นะครับอ่า Volvo มีตาปั๊ม Volvo ทั้งนั้นเลยนะช่วงล่างเขาเนี่ย นะฮะเขาเซ็ตมาดีนะครับ โอเคผ่าน นะครับนี่คือช่วงล่างของรถที่สมรรถนะดีสภาพดีอีกคันหนึ่งครับท่านผู้ชม มาดูภายในกัน นะฮะของเจ้า Volvo คันนี้ ภายในตกแต่งด้วยสีดำครับท่านผู้ชม กระจกไฟฟ้า ขึ้นลงอัตโนมัติเห็นไหมครับมือเปิดโครเมียมมี central lock ช่องแอร์อยู่ที่เสา B นี่นะฮะแอร์บนหลังคาไม่มีนะแอร์อยู่ที่เสา นะครับก็โอเคดีตรงดีนะฮะเบาะด้านหน้าเห็นไหมครับเนี่ยยังตึงอยู่เลยนะครับกระเป๋าจิงโจ้ที่เป็นตาข่ายสภาพเบาะดี legroom headroom เหลือๆนะฮะ อ่านี่ตรงนี้มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้สองตำแหน่งนะฮะเป็นแบบ อ่า Type C นะท่านผู้ชม โอเคเลยแล้วหลังคา panoramic sunroof บานเบ้อเร่อเลยหลังคาสะอาด นะครับนี่คือ เบาะ นี่เอื้อมมือไปล้วงได้ไหม ไม่ได้นะ อ่าตรงนี้เป็นเบาะ ที่เท้าแขนนะที่ใส่ขวดน้ำ นี่เก๊ะ เห็นไหมครับใส่ของได้ นะครับสะอาดสะอ้านหนังตึงเปี้ยเลยท่านผู้ชมไม่มีรอยย่นรอยยับ เนี่ยครับรถสภาพดีต้องเป็นแบบนี้นะครับ โอเคเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูในตำแหน่งของผู้ขับขี่กันต่อครับ โอเคครับท่านผู้ชมผมเข้ามานั่งในตำแหน่งของผู้ขับขี่แล้วนะฮะดูแผงข้างก่อนใหม่ไหมแผงข้างสีดำกระจกไฟฟ้าปรับพับไฟฟ้านะฮะข้างบนมี central lock มี memory seat เบาะสองตำแหน่งมือเปิดเป็นโครเมียมนี่ลำโพง Harman Kardon เสียงดีนะท่านผู้ชม เบาะที่ผมนั่งอยู่เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะดูดิ เห็นไหม นี่ นะครับ สภาพดีมากหนังตึงเปี้ยเลย นะฮะ ตรงนี้พลาสติกยังอยู่นะฮะ ที่เปิดฝากระโปรงหน้าอยู่เข้าไปลึกหน่อยนะ ตรงเสา A นะฮะ นี่เปิดฝาท้ายไฟส่องสว่าง เปิดถังน้ำมัน ช่องแอร์ เข้าไปที่เรือนไมล์ นะ เรือนไมล์ตัวเลขบ่งบอกความเร็วมีให้ถึง สองร้อยหกสิบ นะฮะ เลขไมล์ใช้งานไปแล้ว เจ็ดหมื่นแปดพัน กว่าโล ค่าเฉลี่ยต่อปี ก็ตกปีหนึ่งก็ประมาณ สองหมื่น เศษๆนะฮะ ท่านผู้ชมอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานปกติ นะครับ ถือว่าปกติ นะครับ อ่า แล้วก็ แล้วก็เป็นพวกเกน้ำมันนะฮะ ต่างๆ ค่าต่างๆของรถนะครับ นี่ อันนี้เป็นที่ปัดน้ำฝนนะ ด้านขวา ด้านซ้ายเป็นไฟเลี้ยวนะ รถยุโรป อ่า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ อ่า หุ้มหนัง นะครับ สภาพดีเนียบเลยนะท่านผู้ชม โอเคนะฮะ ไปต่อกันที่คอนโซลตรงกลางกันครับ ดูหลังคาก่อนเลยนะฮะ สลูป เปิดได้นะ บานใหญ่ อ่า เปิดได้อีก step หนึ่ง อ่า โอเค เห็นไหมครับ อืม อยู่ครบนะฮะ มีม่านด้วยนะ เนี่ย เดี๋ยวปิดม่านให้ดู นะ ม่านบานใหญ่นะ นี่ม่านวิ่งมาแล้วนะฮะ บานเบ้อเร่อเลยวิ่งจากท้ายมานะครับ บ้านเราเมืองร้อนนะฮะ ต้องมีม่าน บางทีฟิล์มเอาไม่อยู่นะฮะ บนหลังคาสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม เห็นไหม ไม่มีรอยเจิมรอยยันต่างๆนะฮะ นี่คือที่ อุ้ย อะไรเอ่ย อ่า เป็นที่บังแดดนะครับ มีไฟ มีกระจก ไฟไม่มี เอาไฟมี มีกระจกสองหน้านะครับ สองข้างเลยนะครับ กระจกมองหลัง นะครับ ตรงนี้เป็นระบบส่องสว่างต่างๆนะครับ อยู่ครบ อ่า โอเคนะครับ กระจกบานหน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าว เสา A มีแอร์แบ็ก คอนโซลด้านหน้าสีดำนะฮะ และนี่หน้าจอ นะครับ ต่างๆ control ได้นะฮะ จะเล่นอะไรอ่ะ เล่นได้หมดนะครับ อ่า จอเป็นแบบแนวตั้งนะครับ ช่องแอร์ก็เป็นแนวตั้งสวยงามนะครับ ลงมาก็เป็นเครื่องเสียงนะฮะ อ่า ปรับเปลี่ยนเครื่องเสียง แล้วเนี่ยก็บุหนังนะครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมสวยงาม มีแอร์แบ็ก นี่เก๊ะใส่ของ ดูความใหม่นะ ใหม่มาก เบาะหนังตึงเปี้ยเลย นะฮะ หัวเกียร์เป็นแบบคริสตัลนะฮะท่านผู้ชม อ่า สวยงาม นะครับ ข้างในเขียนว่าสวีเดนด้วยนะ อ่า โอเคนะครับ แล้วก็นี่ Engine Start Stop นะฮะ Drive Mode อยู่ตรงนี้ เลือกได้กี่ไม้กี่ drive เนี่ย มี Power Sporty Driving นะฮะ Individual นะฮะ Hybrid อ่า Everyday Use นะครับ แล้วก็ Pure Eco Drive นะครับ แล้วก็ Constant All Wheel Drive นะฮะ อ่า ก็เลือกได้เลยตามใจชอบ นะครับ ว่าเราจะชอบแบบไหนนะฮะ เนี่ย ใหม่มากเป็นสีดำ Piano Black นะฮะ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold เก๊ะที่ใส่ของช่องเสียบ ยู เอส บี ครบคัน ครบคันนะฮะ โดยรวมสภาพดีนะครับ เจ้า Volvo คันนี้ สเต็ปต่อไปนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปลองขับกันครับ โอเคครับท่านผู้ชมออกถนนจริงกันนะฮะกับเจ้า Volvo V60 T แปด Recharge Inscription นะฮะปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง ออกห้างป้ายแดง สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท วันนี้เหลือแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ประกันชั้นหนึ่งจากเจ้าของเดิมยังมีอยู่ คู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบ รถใช้ลำดับเดียว นะครับ ความรู้สึกของผมก็ต้องบอกว่านะฮะช่วงล่าง รู้สึกถึงความนุ่มนวล แบบแน่นๆนะฮะอ่าพวงมาลัยจับได้เต็มไม้เต็มมือ ทัศนวิสัยในการมองดีเบาะนั่งสบายนะ อ่าเบาะนั่งสบายผมรับรู้ได้ถึงความสบาย นะครับอ่ามันไม่โอบรัด ปีกเบาะมันไม่โอบรัดผมมากเกินไป นะครับมันให้ตัวผมได้กิ้งนิดๆนะครับเหมือนไม่มีคนกอดอ่ะ นะรถบางคันเนี่ยมันกระชับเหมือนมีคนกอดนะมันก็เป็นข้อดีในการใช้ความเร็วนะฮะแต่ พอนั่งไปนานๆแล้วผมชอบแบบแบบแบบเนี้ยนะฮะ หลังกิ้งได้อ่าโอเค ฟังก์ชันเสริมนะมี Head Up Display มาให้ด้วยนะฮะท่านผู้ชม อ่าตัวนี้เขาน่าจะล็อกความเร็วนะ ผมว่ามันน่าจะล็อกความเร็วอยู่นะ กำลังสูงสุดเนี่ยมันต้องเท่าไหร่ สี่ร้อยเจ็ด แรงม้า นะครับซึ่งมันปูดปาดมาก นะ มันปูดปาดมาก เนี่ย แหม มันจะไปอย่างเดียวเลยอ่ะ คันเร่งมันอ่ะ ท่านผู้ชม มันพ่อบ้านสายซิ่งจริงๆอ่ะ ลองกันหน่อยไหม โอ้โหดูนะ เนี่ยเขาจะว่าเราไหมเนี่ยเราขับรถ สวิสวาร์ท ช่วงล่างดีนะไม่มีเสียงสิ่งใดแปลกปลอม ขึ้นมาเข้ามาในห้องโดยสารนะฮะ ดูเลี้ยวดิ เกาะไหม ทางไม่ค่อยดีนะ โอ้โห มันทะยานอ่ะท่านผู้ชม เหมือนกำลังจะลอยเลยพุ่งจะลอยเลยอ่ะ โอเคดีจริงนะฮะขับสนุก นี่แหละที่เขาเรียกว่าพ่อบ้านสายซิ่งอ่ะแรงม้ามันเยอะนะท่านผู้ชม นี่เตือนการชนด้านหน้ามีให้นะ อ่าระบบความปลอดภัย เนี่ยชอบสลูปด้วยบานใหญ่นะครับสบาย อืม ทำไมเขาถึงเรียกพ่อบ้านสายซิ่งนะฮะเจ้า V หกสิบ T แปด คันนี้ก็เนี่ยแหละนะฮะพละกำลังมันแบบจี๊ดจ๊าดเหลือเกินท่านผู้ชม นะฮะเห็นหุ่นแบบนี้นะฮะ รถญี่ปุ่นตามไม่ทันนะอ่า ไม่ต้องแต่งเนี่ยเขาเรียกว่าแรงโดยธรรมชาติเกิดมาแรงอ่ะแรงโดยกำเนิดนะฮะโดยที่ไม่ต้องไปปรับจูนปรับปรุงอะไรนะฮะ ช่วงล่างดีด้วย นี่ร้อยยี่นะ แป๊บเดียวก็ถึงรถคันหน้าแล้วท่านผู้ชม สู้รถไฟฟ้าได้ไหม โอ้โห โอ้โหมันทะยานขึ้นไปร้อยห้าปึ๊ดเดียวอ่ะ ผมต้องเบรก โอ้โหเป็นไงช่างภาพ มันขึ้นจริงนะ เอาแบบพอหอมปากหอมคอนะเดี๋ยวลองจ้ำตรงนี้หน่อย อืม อืมช่วงล่างดีครับท่านผู้ชม เอาอยู่ โอ้ขับสนุกมากครับ เป็นรถอีกคันหนึ่งที่ขับสนุก นิ่งๆเนียนๆไม่มีเสียงเลย ปื๊ด มันมา มันมาแบบ เป็นอีกหนึ่งคันครับท่านผู้ชมที่ขับสนุกนะฮะใครใช้อยู่น่าจะทราบดี นะฮะปูดปาร์ตครับทันอกทันใจ อือหือ อือหือขึ้น ร้อยเจ็ดนะฮะพอก่อนนะ เอาพอหอมปากหอมคอท่านผู้ชม นะฮะคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ขับสนุกครับและสภาพดีจริงๆช่วงล่างดีอัตราเร่งนี่โอ้โห อยู่ที่คุณกล้าหรือเปล่าใช้คำนี้เลยนะฮะ มันเกิดมาแรงอยู่แล้วครับตัวนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งคันครับท่านผู้ชมที่ ผมชอบนะอ่าขับสนุก พ่อบ้านน่าใช้ถึงจะไม่ใช่พ่อบ้านก็ใช้ได้รูปลักษณ์รูปทรงนะฮะทันสมัย Volvo เนี่ยเป็นรถที่คนเขา ต้องบอกอย่างนี้เลยนะว่าไม่เป็นที่นิยม ไม่เป็นที่นิยม นะฮะแต่การใช้งานแล้วเนี่ย ดีนะอ่าไม่ได้เป็นรองสองยี่ห้อชั้นนำเลยไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ รถรุ่นนี้นะฮะท่านผู้ชมถ้าลูกค้าที่มีความสนใจซื้อออกไปนะฮะแล้วเอาออกไปใช้ผมสิ่งที่ผมจะแนะนำได้นะฮะก็คือ เข้าไปอยู่ในตามคลับตามกลุ่มนะฮะใน Facebook เขาจะมีช่องทางเป็นสมาคมเป็นกลุ่มของพวกรถประเภทนั้นๆอย่างรถรุ่นนี้ก็มีนะฮะอ่า ในนั้นมีทั้งความรู้นะท่านผู้ชมแล้วก็ ปัญหาในการใช้งาน นะฮะหรือว่าการซ่อมบำรุงในนั้นมีแต่ความรู้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามีแต่คนใช้งานจริงๆทั้งนั้นเลย นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยเราสามารถหาข้อมูลในกลุ่มในคลับได้นะฮะนี่คือข้อดี ที่ผมอยากจะแนะนำนะครับไม่ว่าคุณจะใช้รถอะไรอยู่ก็ตามนะครับ ใน Facebook นะฮะใช้มันให้เป็นประโยชน์นะครับนี่คือความ ทริคเล็กๆนะฮะจากผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ครับ ครับท่านผู้ชมและนี่คือ Volvo V หกสิบ นะฮะ T แปด ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง สีดำ บอดี้รอบคันผมดูแล้วช่วงล่างดูแล้วภายในดูแล้วทดลองขับก็ทดลองแล้วนะฮะคันนี้ดีจริงครับวันนี้ขายแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรหาผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า ห้า ผมรับสายเองนะครับรถคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะฮะประวัติดีสภาพดีด้วยนะครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ขอย้ำจุดยืนนะครับ ผมนำเสนอด้วยความจริงใจนะฮะมีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับ เยี่ยม